3, 2, 1.
Best Trade Style.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับในวันนี้เราก็มาพบกับ Best Trade Style นะครับก็จะมาเทรดคู่เงิน นะครับในกราฟแท่งเทียน1นาทีกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะใช้ indicator นะมาช่วยตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Bollinger Band นะครับหรือเส้น BB นั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับให้เราไป กดตรงตัวชี้วัดนะครับนะแล้วก็ไปเลือกตรงยอดนิยมก็ได้นะครับนะหาง่ายดีนะครับแล้วก็มาเลือกตรง Bollinger Band นะครับเมื่อคลิกเข้าไปแล้ว นะครับระยะเวลาเนี่ยนะผมจะเทรดนะปรับให้ตั้งค่าเป็น 5 นาทีนะครับ นะส่วนอื่นก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ สีนะครับด้านบนผมจะเป็นสีแดง นะเส้นที่ต่ำกว่าด้านล่างนี้ผมจะให้เป็นสีเขียว นะครับ นะปรับตามนี้นะครับนะก็สมัครใช้งานเลย เราก็จะได้เส้นนะครับที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ วิธีการก็คือ เราก็จะใช้นะแนวรับแนวต้านนะครับ นะเหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็เอา rejection เข้ามาผสม แต่ว่าก็จะใช้เส้นนะครับ Bollinger Band นะครับนะเส้น BB เนี่ยช่วย ในการเข้าออเดอร์ด้วยนะครับ ก็คือ นะที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือนะเส้นสีแดงนะครับนะก็จะเป็น แนวต้านนะครับนะเส้นสีเขียวที่ผมตั้งค่าก็จะเป็นแนวรับนะครับ เมื่อกราฟนะครับนะเขาวิ่งขึ้นไปนะหาเส้น BB นะครับนะอย่างตัวเนี้ยนะครับนะเมื่อกราฟเขาวิ่งขึ้นไปหาเส้น แนวต้านนะครับนะเส้น BB แนวต้านแล้วเขาก็มี reject ลงมานะครับนะแท่งถัดไปเขาวิ่งขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็มี reject เนี่ยก็คือเทคนิค rejection นั่นเองนะครับนะแต่ว่าเขาจะต้องขึ้นไปให้ถึงเส้น BB ก่อนนะครับนะให้ถึงเส้นก่อนไม่ว่าจะเป็นเส้นแนวต้าน หรือแนวรับก็ตามนะครับเราก็ รอจังหวะหาจังหวะในการเข้าออเดอร์เพื่อทำกำไรได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตั้งค่าไว้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ4คู่เงิน นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ผม เจอแนวนะครับ เป็นแนวต้านนะครับเป็นแนวต้าน นี่นะครับผมก็ตีแนวไว้นะครับ ตอนนี้เขาก็ทะลุขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็จะเลื่อนมาดูทางแนวทางด้านซ้ายอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นสีขาวนะครับก็จะได้มองเห็นชัดขึ้นนะครับ ขยับ แนว นี่อันนี้นะครับนี่ไหมครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับนะเขาขึ้นไปทิ้งไส้ที่แนวแล้วนะถ้าเขาจบใต้แนวได้ก็เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนะครับน่าสนใจทีเดียว นะครับเนี่ยเขาขึ้นไปนะครับชนที่แนวต้านด้านซ้ายมือนะครับเมื่อสักครู่นี้ นะครับบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายอีกนะบริเวณ ตรง จุดนี้นะครับนะ เขาจะขึ้นไปไหม ไม่ขึ้นนะครับก็เดี๋ยวหาคู่เงินอื่นนะครับ ก็หาแนวไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้แนวสวยนะครับ แนวสวย เป็นแนวต้าน แต่อยากได้ข้างบนๆนะครับอยากได้ มี reject ไหม มีนะครับมีก็เข้าออเดอร์เลยครับ นะครับนี่เลยนะครับก็ได้ราคานะครับด้านบนหน่อยเนาะบริเวณปลายไส้เลย ทีนี้ก็เราลุ้นนะครับ นะ ผมมองว่านะจุดนี้นะครับนะบริเวณเนี้ยที่ผมตีเส้นสีขาวไว้2เส้นนี่คือแนวต้านนะครับ นะแล้วกราฟเขาขึ้นไปแล้วก็ทิ้งไส้ไว้นะครับนะ อยู่2แท่งนะครับ ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะติดแนวต้าน แต่ว่าออเดอร์แรกนี้เหมือนจะทะลุไปแล้วนะครับ ก็จะมีแนวต้านด้านบนอีกนะครับ ขยับแนว ทะลุนะครับ อันนี้ชนละ เอาอีกนะครับย้ำนะครับ นะ ทีนี้เราก็รอรุ้นนะครับ ถึงเส้นอีกไหม ถ้าถึงเส้นข้างบนตรงนี้อีกผม ก็จะกดอีกนะครับ ทีนี้เดี๋ยว ภาษา ผมตั้งค่านิดนึงนะครับ ตอนแรกก็เป็นภาษาไทยอยู่ดีๆ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยตั้งอีกที นี่นะครับออเดอร์นี้ก็ นะ เหลืออีก3เอ้ยอย่านะ โอเคครับ นะออเดอร์ที่2ก็ win ไปนะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งค่านะครับให้มันเป็นภาษาไทยนิดนึงนะครับ คู่ EJ ทะลุแนว แล้วเป็น PA เขียวเขียวกลืนกินด้วย เดี๋ยวนะฮะ แต่ราคาเขาขึ้นไปแล้วถ้าได้ราคาเปิดนี่สวยเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับก็รอต่อไป อันนี้ก็ทะลุแนวเขียว เป็นเขียวกลืนกินเหมือนกันนะครับครับอยู่ในช่วงขาขึ้นด้วย ทะลุแนวไปแล้วด้วย ข้ามไหม อันนี้ ถึงเส้นไหม ถ้าลงมาถึงเส้น BB สีเขียวด้านล่าง อีกนิดนึงลงมาอีกนิดนึง ลงไหม ลงมาก่อนอีกนิดเดียวลงนิดนึง เอาครับเข้าแล้ว นะ ออเดอร์นี้นะครับ ผมเห็น เขียวนะครับแท่งเขียวนี้นะครับเขากลืนกินแดงนะแท่งก่อนหน้า นะแล้วก็ขึ้นไป ติดที่แนวต้านนะครับด้านบนนะแล้วก็ มีแท่งแรงขายนะครับแท่งถัดมาซึ่งเขาก็สู้กันอยู่เนาะแต่ว่าแท่งแรงขายแท่งนี้นะครับเขา มีขนาดที่เล็กกว่านะครับนะแสดงว่าแรง ซื้อเนี่ยยังมีอยู่นะครับนะมากกว่าพอแท่งออเดอร์เนี่ยเขาลงมาที่บริเวณปลายไส้นะครับ ปลายไส้ ของแท่งเขียวแล้วก็ มี reject นะครับนะผมก็เข้าออเดอร์นะครับ นะก็ออเดอร์นี้ออเดอร์ที่3ก็ win ไปนะครับ ก็ตอนนี้ชนะ2นะครับแพ้1นะ เราก็ไปหาออเดอร์ต่อนะครับโอ้อันนี้เป็นเหมือนจะกรอบ sideway แล้วครับนะพักตัวเล็กๆนะครับ ไม่น่าเล่นละ อันนี้ ก็จะมีแนวรับนะครับ ด้านล่างนะบริเวณเส้น ตีที่ไส้เทียนนะครับ นะแล้วก็จะมีโดจิด้านล่างตัวนี้นิดนึงนะครับนี่ แต่ นะครับเส้น BB นะครับเขาอยู่ใกล้กันนะฮะ อันนี้เป็น สำหรับผมเนาะผมมองว่ามันราคาค่อนข้างผันผวนนะครับนะมี การลังเลนะครับดูจากแท่งเทียนด้วยนะครับแท่งเทียนเป็นโดจิโดจิคือแท่งเทียนเนื้อเทียนเนี่ยมันจะเล็กนะครับเล็กๆเล็กๆติดๆกันเนี่ย อันนี้ชี้เห็นว่าเหมือนเขาจะ สับสนนะครับเราก็ต้องดูจังหวะแล้วก็แท่งเทียนลักษณะเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับเพราะมันมีการสวิงค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ นะครับ มีแนวต้านนะครับ เดี๋ยวตีเส้นไว้ แรงขายค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเส้น BB นะครับนะเขาอยู่ใกล้กันเนาะแท่งเทียน นะเหมือนจะ กำลัง พักตัวนะครับนะสับสนกันพอสมควรนะแท่งเทียน แต่ว่าถ้าเขาขึ้นไปทะลุนะใกล้ๆเส้นด้านบนนะถ้าเขาขึ้นไปถึงนะผมก็จะกดลงนะครับออเดอร์นี้ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ถึงไหม อีก10วินะครับ รอลุ้นถ้าเขาขึ้นไปถึงนะครับใกล้เคียงถึงมี reject ไหม มี reject นะครับเข้าออเดอร์ครับ ทีนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับ ออเดอร์นี้เนี่ยมันมีแรงขายค่อนข้างเยอะนะครับบริเวณนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นแนวต้านที่ ค่อนข้าง มีแรงขายเยอะนะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงของ sideway พักตัวก็ตามนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นนะครับอีก15วิ ออเดอร์ที่4นะครับ อีก10วิครับ แรงขายสู้เขาหน่อย อีก5วิครับนิดนึงลงมา ลง2 1โอเคครับแหม บินแบบ นิดเดียวเองนะครับออเดอร์นี้นะครับอธิบายนิดนึง จริงๆมันไม่ควรเข้าเทรดนะครับ นะถ้าเราเห็นแท่งเทียนหรือ เส้น BB ถ้าเราใช้เทคนิคนี้นะครับเพราะว่ามันกราฟมันสวิงนะครับนะเขาลังเลอยู่นะเนื้อเทียนนะครับนะเขาปิดเป็นแท่งโดจิเล็กๆนะครับติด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 กันอย่างนี้ก็คือการเข้าออเดอร์ก็จะ ทำให้มีความเสี่ยงนิดหนึ่งนะครับแต่พอดีว่าผมเห็นว่า เขานะครับในบริเวณแนวต้านด้านบนนะครับนะที่ผมเอาเมาส์ชี้นี้เนาะ นะครับเขามีแรงซื้อขึ้นไปถึงนะครับนะแล้วก็ถูกแรงขายตบกลับลงมา ขึ้นไปถึงตบกลับลงมานะครับนะหลายแท่งเลย1 2 3นะ4 5นะประมาณ 5-6 แท่งแล้วเขาปิดใต้นะครับแนวนะครับนะปิดใต้แนวต้านทั้งหมดเลย เนาะแล้วก็พอแท่งนี้ขึ้นไปเนี่ยผมก็รอนะครับรอให้เขาขึ้นไปถึงนะ เส้นด้านบนซึ่งผมตีที่ ปลายไส้เทียนไว้นะครับพอเขาขึ้นไปถึงเนี่ย แล้วเขามี reject นะผมก็ตัดสินใจเข้าออเดอร์นะครับนะออเดอร์นี้ก็ win นะครับ win ไปแบบ เกือบนะครับเกือบเลย2-3 วิสุดท้ายนะครับ ออเดอร์ที่4เราก็ win ไปนะครับเราก็ชนะไป3นะครับแพ้ไป1นะเดี๋ยวเราไปหาออเดอร์สุดท้ายกันนะครับ ในเทคนิค นะครับ นะมันก็คือ rejection นั่นแหละแต่ผมใช้เส้น BB เข้ามาช่วยในการตัดสินใจในการ confirm นะครับแนวนะครับแล้วก็เพื่อ confirm การเข้า ออเดอร์นะครับที่แนวรับหรือแนวต้านนะตามเทคนิคที่เราใช้นั่นก็คือ rejection นะครับ นะ อันนี้ก็เลือกแนวนะครับตีที่ แนวต้านนะครับ ตรงนี้นะครับ หาคู่ต่อไปนะครับ แนวซ้ายมือ เดี๋ยวลองตีดูนะครับ ปลายไส้เทียนจุดนี้นะครับ เราก็จะมีเนื้อเทียน บริเวณนี้นะครับ เราก็กลับมาดู ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ก็เสี่ยงนะครับ อันนี้แนวต้านเดิม อาจจะเป็นแนวรับใหม่ได้นะครับถ้า แท่งนี้ขึ้นไปนะจบเหนือเส้น จบเหนือด้วยเดี๋ยวรอนะครับ อยากได้ราคาล่างๆนะครับใกล้ๆเส้น BB สีเขียวของเรานะเส้นแนวรับ รีเจ็คไป1แล้วนะครับค่อนข้างสวิง เอาครับ ได้ราคาไม่ดีครับไปติดด้านบนนิดนึง ลุ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับกราฟสวิงค่อนข้างแรงครับนะแรงซื้อกับ แรงขายนะสู้กัน สนุกเลย ออเดอร์นี้นะครับเนี่ยผมเห็นนะตรงนี้นะครับที่ผมตีไว้ก็คือแนวต้านเดิมนะครับจุดนี้นะส่งกราฟลงมานะครับแล้วก็ ผมมองเห็นไส้เทียนนะครับ นะของแรงซื้อที่ค่อนข้างเยอะ นะครับเขาจากแนวต้านเดิมอาจจะเป็นแนวรับใหม่จากตรงจุดนี้ก็ได้นะครับ นะก็เลยตัดสินใจเข้าออเดอร์ไปนะครับออเดอร์นี้ก็ลุ้นนิดนึงนะครับอีก5ครับเอาแรงขาย ยังไงแรงซื้อสู้ไหมโอ้โหเรียบร้อยครับ นะออเดอร์นี้ก็แพ้ไปนะครับ ครบ5ออเดอร์นะครับ นะก็ ผลนะครับก็คือชนะ3นะครับนะแล้วก็แพ้ไป2ออเดอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคใหม่ที่ผมนะกำลังฝึกนะครับนะเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้ก็ ดูเพื่อเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการเรียนรู้นะครับนะมันอาจจะผิดนะครับนะตามหลักการใช้ Bollinger Band ของช่องอื่นๆก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็พยายาม ปรับ นะให้มันเข้ากับตัวเองเนาะ นะครับนะเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็ลองศึกษานะครับแล้วก็ลองโหลดนะครับนะ แอปพลิเคชันของ IQ Option มานะครับแล้วก็ลองสมัครนะครับก็จะมีบัญชีทดลองให้พวกเราได้ ฝึกเทรดกันดูด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ ประโยชน์นะครับนะ จากการ เทรดนะครับนะด้วย เทคนิค rejection ที่แนวรับแนวต้านนะครับแล้วก็ใช้ indicator ของ Bollinger Band เข้ามานะเป็นตัวช่วยในการ confirm ไม่ว่าจะเป็น confirm แนวหรือว่า confirm การเข้าออเดอร์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Thank you.